ระบบการย่อยอาหารของมนุษย์มีความซับซ้อนมาก แต่โดยพื้นฐานจะประกอบด้วย เรกตัม หรือไส้ตรง large intestine หรือลำไส้ใหญ่ small intestine หรือลำไส้เล็ก pancreas หรือตับอ่อน stomach หรือกระเพาะอาหาร liver หรือตับ gallbladder หรือถุงน้ำดี esophagus หรือหลอดอาหาร ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนี้เช่นกัน เช่นเดียวกับต่อมน้ำลายต่างๆใกล้ปาก ขบวนการย่อยอาหารจะเริ่มต้นจากปาก ซึ่งจะประกอบด้วย การย่อยอาหารแบบเชิงกล หรือเรียกว่า Mechanical Digestion ซึ่งเป็นการแปรสภาพอาหารที่มีขนาดใหญ่ ให้มีขนาดที่เล็กลง ด้วยการบดเคี้ยวด้วยฟัน และการย่อยอาหารเชิงเคมี หรือเรียกว่า Chemical Digestion ซึ่งเป็นการแปรสภาพอาหาร โมเลกุลใหญ่ ให้มีโมเลกุลที่เล็กลง โดยใช้เอนไซม์ ซึ่งเอนไซม์ในปาก คือเอนไซม์อะไมเลส ซึ่งถูกผลิตขึ้นโดย ต่อมน้ำลายในปาก อะไมเลส จะย่อยคาร์โบไฮเดรต ออกเป็นหน่วยเล็กๆ อาหารที่ถูกเคี้ยวในปาก รวมกับน้ำลาย จะมีลักษณะเป็นก้อนๆ เรียกว่า โบลัส จะถูกลิ้น ดันเข้าไปในลำคอ และสุดท้ายก็เข้าสู่หลอดอาหาร ซึ่งจะผลักดันโบลัส ให้ไปที่กระเพาะอาหาร ภายในหลอดอาหาร มีความยืดหยุ่นมาก ซึ่งทำให้สามารถขนส่งโบลัสที่มีขนาดต่างๆได้ หลอดอาหาร ประกอบด้วยหลายชั้น ชั้นเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วทั้งระบบทางเดินอาหาร กล้ามเนื้อชั้นนอกสองชั้น มีหน้าที่ในการบีบตัวเป็นคลื่นๆ ทำให้สามารถขนส่งโบลัส จากปากไปยังกระเพาะอาหารได้ แม้ว่าบุคคลนั้นจะห้อยหัวอยู่ก็ตาม กระเพาะอาหารจะแบ่งออกเป็นหกส่วน ซึ่งประกอบด้วยโครงสร้างที่คล้ายกับหลอดอาหาร ประกอบไปด้วย กล้ามเนื้อสามชั้นคือ ชั้นนอกสุดจะเป็นชั้นกล้ามเนื้อที่วางตัวในแนว ตามความยาวของกระเพาะอาหาร ชั้นกลางจะเป็นกล้ามเนื้อที่วางตัวเป็นวงตามแนวขวาง รอบกระเพาะอาหาร ส่วนชั้นในสุดจะเป็นกล้ามเนื้อที่วางตัวในแนวเฉียง มีลักษณะพับไปมา เรียกว่า รูเก้ เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ผิว ในการย่อยอาหาร ที่ผนังกระเพาะอาหาร จะมีต่อมสร้างน้ำย่อย ในกระเพาะอาหาร ซึ่งต่อมดังกล่าว จะผลิตเมือก เพื่อป้องกันผนังกระเพาะอาหาร จากกรดในกระเพาะอาหาร ที่หลั่งออกมา กรดในกระเพาะอาหาร จะถูกหลั่งออกมา แม้เพียงแค่การได้กลิ่น หรือเห็นอาหาร ก็จะทำให้เกิดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร ร่างกายคนเราจะผลิตน้ำย่อย ประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวัน และเนื่องจากหลอดอาหารไม่มีชั้นเมือกป้องกัน เหมือนในกระเพาะอาหาร ดังนั้น กระเพาะอาหารและหลอดอาหารจะถูกแยกออกจากกัน ด้วยกล้ามเนื้อหูรูด ซึ่งจะคลายตัว เมื่อโบลัสถูกดันมาจากหลอดอาหาร เข้าไปในกระเพาะอาหาร จากนั้นจะหดตัวเพื่อป้องกันไม่ให้กรดและอาหาร กลับเข้าไปในหลอดอาหาร